ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เรื่องเล่าคนดังช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย จะข้าวหรือข้าวโพดก็ต้องการปุ๋ยตรากระต่าย เจียไตรับประกันคุณภาพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้เรื่องเล่าคนดังของเรานี่นะฮะเราก็มาอยู่ที่หน้าตึก GMM Grammy อโศก
น้อยใจในโชคชะตาตัวเองไหมที่แบบว่าเกิดมาแล้ว จน
หนูโชคดีตรงที่ว่าหนูเกิดมาจน แล้วก็แบบ คือทุกอย่าง
อ่า
ในชีวิตหนูเจอมาเกือบหมดทุกรูปแบบ
อืม
ก็คือตั้งแต่ปัญหาครอบครัว ตอนที่หนูเกิด คุณพ่อก็ไม่ไปเซ็นรับเป็นลูก เพราะว่าช่วงนั้นมีปัญหากันเยอะมาก
พี่ถามข้อหนึ่งสิคือพี่ฟังชีวิตเธอเนี่ย ลำบากมาแบบตั้งแต่เด็กเลยอะจนมาทุกอย่างเลยอะไรที่ เป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้เราเนี่ย ในทุกวันนี้ได้เป็นนักร้องในสังกัดของแกรมมี่
อันดับแรกเลยคือความ ลำบาก
อืม
ความยากจนความลำบากทุกอย่าง มันเหมือนทำให้เราสู้แล้วก็ มองกลับไปข้างหลังเมื่อก่อนคือไม่มีอะไรเลยมีแค่บ้านให้อยู่ก็ เป็นบ้านหลังเก่าๆที่อยู่แบบ
อืม
คุ้มฝนก็ไม่คุ้มเนาะคือบ้านหนูเมื่อก่อนนี่คือเป็น
หน้าต่างก็มี
หน้าต่าง แต่ว่าหน้าต่างนี่คือเอาใบตองอะค่ะมาแปะแปะแปะกับสารกับไม้ไผ่
โห
แล้วเวลาฝนตก
เป็นฝาไม้
มันน้ำมันก็สาดเข้ามาก็อยู่อย่างนั้น
ก็ต้องใช้
แล้วก็เถิบขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นผ้าเศษ แม่ก็เอามาปะปะทำ
เศษผ้า
แล้วก็มันเวลาเรานึกย้อนถึงช่วง ที่เราลำบากมามันทำให้แบบเราสู้เจอปัญหาทุกอย่างแล้วก็ไม่กลัว เพราะว่าเหมือนหนูถูก ปูทางทุกอย่าง แบบเหมือนมีพื้นฐานมาแน่นแล้ว
อืม
ต่อให้เจออะไรหนักกว่านี้
คือลำบากสุดๆมาแล้ว
หนูก็น่าจะทนกับมันได้ เพราะว่า ทนตั้งแต่เกิด
อืม
สู้ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
สู้กับแม่สู้กับปัญหาทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้ จริงๆหนูอาจจะ ไม่มาถึงจุดนี้ ถ้าเกิดหนูไม่คิดถึงความยากจน
อ
ความลำบากขืองตัวเอง
ม
เพราะว่า จะยังไงก็ช่างหนูจะไม่ให้พ่อกับแม่แล้วก็น้องแล้วก็ญาติทุกคนหรือคนที่หนูรักกลับไปอยู่จุดนั้นอีก
อืม
แต่หนูก็จะทำแต่ในด้านที่มันดี
อื
เท่านั้น
มโอ้ก็สู้
ต่อให้สู้เท่าไหร่ก็สู้ก็ยอม
เออแต่ก็มีแม่เป็นกำลังใจอยู่ตลอดเวลาเสมอเนาะ
ใช่ ใช่
เนาะ ไหนเติ้ลมองหน้าแม่แล้ว อยากพูดอะไรกับแม่สักนิดนึงไหม
อืม
ที่แบบ
มองเลย
ทุกวันนี้เรามีทุกวันนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย
ก็แม่บอกว่าแม่ก็ภูมิใจที่ แม่จะบอกเสมอว่าแม่ภูมิใจที่หนูพยายามที่จะเกิด
เออ
มาอยู่กับแม่แล้วก็ แบบ ทำ หนูก็ไม่ใช่เด็กดี100%ในมุมแบบดื้อๆอะไร
ครับ
ของเด็กทั่วไปก็มี แม่ก็เข้าใจบางทีแม่ก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่ว่าแม่ก็บอกภูมิใจที่หนู ได้เกิดมาเป็นลูกแม่แล้วก็ทำทุกอย่างให้ชีวิตครอบครัวทุกอย่างของเราดีข้นมา
อืมึ
ถึงจะแบบ <laughs> ทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็
อืม
หนูก็สู้เพื่อแม่ สู้เพื่อแม่แล้วก็อยากบอกว่า ก็ รักแม่ ก็ไม่เขินไม่อายถึงจะแบบเป็น ลูกชาวนาหรือว่า เวลาที่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยหนูก็กลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนหนูไม่คิดว่าหนูเป็นนักร้อง
อืม
หนูก็ กลับไปทำนา
ขับสำล้อไปหน้า
สำหรับเป็นคือทุกคนจะมองว่าเอ๊ะ ทำไมเป็นนักร้องแล้วต้องมานั่งสำล้อเก่าๆแล้วก็ไปนาไปทำไมไม่นั่งรถเก๋งอะไรมาหนูก็มีความรู้สึกว่า
เออเออเออ
มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆทำไมเราต้องไปตามบทบาทสังคมที่ให้เรา
อืมเออเข้าใจ
วางไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ หนูชอบชีวิตแบบนั้นมากกว่าหนูชอบการใช้ชีวิตของหนูหนูชอบอาหารที่หนูกินหนูกินปลาร้าหนูกินอะไรเงี้ยหนูชอบอย่างนั้นถึงหนูจะมาอยู่กรุงเทพหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม ภูมิใจในความเป็นคนจนเป็นชาวนาของเราไหม
ภูมิใจมากๆคือภูมิใจทุกอย่างทุกคนจะมีไอดอลมีตัวอย่างอะไรอะที่เขาชอบกันหนูว่า
อืมอืมอืม
สำหรับหนูก็มี แต่ว่าหนูว่าคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดคือพ่อกับแม่
อืม แล้วแม่ครับ
ที่ ใช่
ตอนนี้ลูกสาวตัวเองประสบความสำเร็จเป็นนักร้องในสังกัดของแกรมมี่โกลด์ มีความรู้สึกยังไงบ้าง กับความสำเร็จของลูกณตอนนี้
ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ ภูมิใจ
ครับ
แม่ไม่คิดว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้แม่เคยถามเขาว่า เขาโกรธไหมที่แม่คิดที่จะทำร้ายเขา
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าเขาไม่โกรธ เพราะว่าเขาจะเกิดมาเป็นลูกแม่ให้ได้เขาไม่เคยโกรธแม่ไม่รู้ในความรู้สึกจริงๆของเขานะว่าเขาโกรธหรือไม่โกรธแต่ว่าการที่เขาแสดงออกเขาไม่เคยโกรธแม่
ครับ อืม
ไม่ว่าวันไหนหรือเวลาไหนเขาจะบอกรักหรือไม่บอกรักแม่ก็ช่าง
อืมอืม
แต่เรารู้กันว่าเรารักกันเป็นห่วงกันอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งไม่ว่าเขาจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ไหนเขาจะโทรหาแม่เขาจะโทรคุยกับแม่เขาไม่สบายใจเรื่องอะไรเขาก็จะโทรหาแม่ตลอด
อืม อืม
มัน ความรู้สึกดีใจไหมดีใจ มันดีใจอยู่ตลอดเวลาคือเขาไม่ทิ้งเรา ไม่ว่าจะเป็นแค่คำพูดเล็กๆหรือว่าความรู้สึกเล็กๆน้อยๆในใจเขาเขาก็จะมาเล่าให้แม่ฟัง
อืม
แล้วสิ่งที่เขาได้จากแม่ก็คือ ทนนะลูกสู้นะลูก อย่าถอยนะ
อืม
พ่อเขาก็จะบอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อเขา
แต่แม่ แต่ผมต้องบอกนะว่าแม่เป็นคนที่สู้ชีวิตมากเลยนะ คือแบบ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะแบบ ลำบากอะไรกันขนาดนี้มาก่อนแล้วก็พี่ไม่อยากจะเชื่อนะเอิญว่าจะลำบากขนาดนี้มาก่อนจริงๆอะตกใจมากเลยนะ แล้ว
หลายครั้งที่เขาไม่ยอมกินข้าวกับไข่หรือว่า ปลาทูอะไรเนี่ยเขาจะให้น้องกินเหลือนิดเดียวเขาจะให้น้องกิน
ครับ
มีเขาไปแอบดูแม่ในครัวคือถ้ามีอย่างเงี้ยเราจะให้ลูกกินแต่แม่กินข้าวกับปลาร้าเขาก็ไปแอบดู
อืม
เขาบอกถ้าวันนี้แม่ไม่กินข้าวกับหนูหนูก็ไม่กินหนูเห็นแม่กินข้าวกับปลาร้าในครัวหลายวันแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาพูดอย่างนี้เลย
เออ <laughs> โอ้ย ฟังแล้วมีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ย แล้ว มีอะไรห่วง ลูกสาวคนนี้ไหมครับแม่
ห่วงก็ห่วงทุกเรื่องแต่มีสิ่งหนึ่งคือเขาโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็จะเป็นห่วงเรื่องการเดินทางการใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
ทางไปนู่นมานี่กับรถกับอะไรเงี้ยแม่ก็ห่วง
อืมอืมเอาเดินทางไปหลายๆที่
มีห่วงเหมือนกันจ้ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า รายการเรื่องเล่าคนดัง ร่วมฉลองเทศกาลวันแม่ด้วยการนำภาพความรักความผูกพันของศิลปินและคุณแม่ มาให้ได้ชมกันทั้งหมดกี่คู่ RD1 1 คู่ RD2 3 คู่ ทราบคำตอบแล้วพิมพ์ RD ตามด้วยหมายเลขที่ถูกต้องส่งมาที่ 4642ตอง9ผู้ที่ตอบถูกมีสิทธิ์ได้รับเสื้อสวยๆจากแฟนทีวีไปเลยค่ะ และจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าตั๊กแตนชลดาทำพิธีบวงสรวงอัลบั้มชุดใหม่ณสถานที่ใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือ RD1 อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และนี่ก็คือรายชื่อของผู้ที่ตอบถูกค่ะ
เรื่องรอคนดัง รอคุณอยู่แฟนทีวี
V Control เจมส์สั่งได้ คุณก็สั่งได้ ลองเลยที่โชว์รูมโตโยต้า
ซึ่งในวันนี้นะครับผมพวกเราเนี่ยได้มารวมตัวกันที่นี่นะฮะก็ได้มาฟังเรื่องราวดีๆเยอะมาก นะครับผมจาก แม่ลูกคู่นี้นะฮะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆที่เรายังอยู่ในบรรยากาศของวันแม่กันอยู่นะครับผมซึ่งปกติแล้ว แม่บอกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ เจอกับบรรยากาศที่ต้องมาทำสปาเสริมสวยแต่งสวยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแม่
ไม่เคย
ไม่เคย <laughs>
เลยค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่า ก็อยู่บ้านทำไร่ทำนาตากแดดหน้าดำ
อืม
แบบ
เออ
แล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่เคยทำอันนี้ถือว่าเป็น
อืม
จะเป็นคน
ครั้งแรก ที่ได้มาทำแล้วก็
ครั้งแรกเลย
ส่วนมากจะดูแลคนอื่นทำให้คนอื่นสวยทำให้คนอื่น
อ๋อ
บริการแต่คนอื่น
ทรงผมเท่โน่นนี่นั่น
บริการคนอื่นอันนู่นนี่นั่น
ใครอยากได้อะไรไม่แพงจัดให้หมด
อะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย <laughs> คิดขึ้นมาได้ว่า
กลางคืนก็ลุกขึ้นมาตัดให้อยากได้อะไรก็ทำให้
เหรอคือพร้อมบริการตลอดเลยจากใจเลย
ใช่ค่ะก็เลยคิดขึ้นว่า น่าจะ ลองดูพาแม่มาทำมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราด้วย
อืม เหรอครับ
ก็เลยอยาก
เป็นเรื่องใหม่นี่คือ
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลยแล้วปกติให้อะไรแม่
โอ้ปกตินี่หนูถึงหนูเป็นแบบถึงจะแบบเป็นแนวแบบ
โอ้เขาจะมี
ยังไงอะไม่น่าจะหวานไม่ได้อะไรแต่จริงๆลึกๆหนูเป็นคนโรแมนติกอยู่นะ
เออ เหรอจริงเหรอ
<laughs> หนูจะชอบเป็นคนที่ชอบทำเซอร์ไพรส์ให้ทุกคน
อืม
ที่รู้จักเซอร์ไพรส์วันเกิดเซอร์ไพรส์วันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยหนูจะชอบทำให้โดยเฉพาะกับพ่อกับแม่กับน้องที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกปีก็จะ มีอะไรแบบ กวนๆพิเศษพิเศษมอบให้ตลอด
เออ มอบให้ตลอดเวลา
ถึงไม่ได้กลับบ้าน ก็หาวิธีแบบส่งให้เขารับรู้ได้ว่า เราทำเพื่อเขา
อืมตอนนี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องราวต่างๆที่เอิ้นได้บอกไปแล้วเนี่ยนะครับว่าปกติมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยครับเอิ้นลองบอกมาหน่อยซิว่าตัวเองเนี่ยได้เคยทำอะไร ให้แม่มาบ้างเมื่อปีก่อนๆที่ผ่าน
อ๋อก็
ทุกปี <laughs> มีเป็นการ์ดบ้างเป็น
ทุกปีก็มี ค่ะ
ครับ
การ์ดอวยพรอย่างวันเกิดก็จะเป็นการ์ดอวยพรเขากลับไปไม่ได้เขาก็จะมีเป่าเค้กผ่านโทรศัพท์ส่งไปให้
คือถ่ายวิดีโอ
เอาเค้ก
ถ่าย
ซื้อเค้กมาแล้วก็เขียนเป็นชื่อแม่ตรงว่า เป็นชื่อแม่ตรงเค้กอะค่ะแล้วก็ถ่าย
เออเออเออ
เขา
วิดีโอ
ก็ร้องเพลง Happy Birthday แล้วเขา
Happy Birthday ส่ง
เหรอ
ก็เป่าให้
กลับไปให้
ส่งให้แม่ดูให้น้องส่งให้น้องให้แม่ดู ทุกปีเขาจะมี เซอร์ไพรส์เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์เยอะ
อืมอืมอืม
อย่างปีที่แล้วเขากลับไม่ได้เขาก็จะมีทำเป็นเพลงตัดต่อกับภาพ
อืมอืมอืม
เขาร้องเองแต่งเองส่งไปให้แม่ดู
อ๋อเหรอครับร้องเพลง เดี๋ยวนะแต่งเพลงเองด้วยเหรอ
คือเพลงนี้คือก่อนที่จะเขียนก่อนที่จะแต่งเพลงนี้คือหนูไปร้องเพลงร้องไกด์เพลงให้คุณครูสลา
อืม
ก็คือได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ไอเดียมาจากเพลงนั้นก็คือหนูก็เขียนเป็นกลอนตอนแรกหนูก็คิดว่าจะส่งเป็นกลอนมาให้เพราะว่าหนูจะชอบแต่งกลอนอะไรอย่างเงี้ยให้ก็ว่าจะเขียนเป็นกลอนพอมานั่งดูดีๆแล้วก็เลยเอาทำนองมาใส่
อ่า อืมอืม
<laughs> เอาอะไรมาใส่นิดนึงก็เลยแบบแบบนี้มันก็ไม่เคยทำให้
อืม
เขาแบบเซอร์ไพรส์หน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆได้แนวคิดมาจากเพลงที่คุณครูแต่งก็แต่งเหมือน
อ๋อเหรอครับ
เอาเป็นตัวอย่าง
คล้ายๆคำกลอน
ขึ้นต้นยังไงจำได้ไหมอะ
คล้ายๆตัวอย่าง ขึ้นต้นนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนะ
มี
มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สู้ทนมาจนถึงวันนี้ เป็นผู้หญิงคนที่รักฉันหมดใจ แม้ต้องเจอเรื่องดี หรือว่ามีเรื่องร้าย เธอยังอยู่ข้างๆกาย โอบกอดฉันไว้เรื่อยมา อะไรประมาณนี้
โอ้โห
<laughs> ก็ ตอนแรกมันเป็นกลอนก็เลยเอาทำนองมาใส่
แม่เปิดดูแล้ว
ครับ
ร้องไห้เลย
ร้องเลย
ร้องเพราะว่า เขาก็เคยแต่งเพลงเล่นๆให้แม่แต่ว่าเพลงอย่างนี้เขาไม่เคยแต่งเป็นครั้งแรก
อืม
เป็นครั้งแรกแล้วก็ส่งเป็นภาพมาด้วย
ทำตัดต่อวิดีโอ
อ๋อเหรอ ภาพนี่คือเป็นภาพ
ภาพแม่กับหนู
แม่กับ
แม่กับน้องเอิญน่ะเหรอครับคุณแม่ดูตอนนั้นนี่คือแม่ร้องไห้เลย
ร้องไห้
มัน
ปกติถ้าเขาเซอร์ไพรส์อะไรมาแม่ก็ร้องหมดนะ
เอาจริงเหรอ
เขาจะเป็นคนที่ซึ้งง่าย
<laughs> จะเป็น
เป็นคนที่ซึ้งง่าย
มากต่อมน้ำตา
การ์ดอวยพรแล้วก็มีบางปีเขาก็ส่งเป็นกระเช้าดอกมะลิ ซึ่งตอนนี้แม่ก็เอาไว้บนหิ้งพระ
อืม ครับ
มาเก็บไว้บนหิ้งพระให้เขาส่งให้แม่บางทีก็จะเป็นมะลิปักตรงเสื้อ
อ่า
ถ้าปีไหนเข็มกลัดถ้าเขากลับบ้านเขาก็จะมาตัดให้
เข็มกัด
เขาร้อยมาลัยให้แม่ด้วย
อืม
ร้อยมาลัยได้
ร้อยมาลัย
เคยร้อยมาลัยแล้วก็เอามาไหว้แม่กับยาย
อืม <laughs> โอ้น่ารักมากน่ารักมากณวันนี้นะครับผมกับความรักความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้นะครับผมซึ่งทำให้ตัวผมเองนี่นะฮะ น้ำตาคลอไปด้วยแล้วก็ทึ่งในความสามารถของน้องผู้หญิงคนนี้จริงๆนะครับผมอยากให้เอิ้นพูดให้กำลังใจกับ เพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ณตอนนี้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นลูกชาวนา บางทีณตอนนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกท้อแท้ในใจ ว่าฉันเกิดมาเป็นลูกคนจน ฉันไม่มีหวังฉันไม่มีฝันอย่างแน่นอน อยากบอกอะไรเขาไหม
ก็ เชื่อว่าหลายๆคน อาจจะเดินบนเส้นทางเดียวกันกับเอิ้นขวัญคือเริ่มต้นมาจากความยากจนนะคะก็ อย่าคิดว่าเราอยู่จุดที่ด้อยกว่าคนอื่นแล้วเราต้องอยู่ตรงนั้น ด้วยความน้อยใจหรือว่าด้วยความแบบทำไมเราไม่มีทำไมเราพ่อแม่เราทำไม ไม่สร้างไว้ให้เราทำไมอะไรอย่างเงี้ยให้เราสู้แล้วก็คิดว่า เชื่อว่าหนึ่งเลยคืออย่าลืมพ่อลืมแม่
อืม
เอิ้นขวัญเชื่อว่าตรงนี้ มันเป็นบุญเป็นกรรมกันอยู่แล้วอย่าลืมพ่อลืมแม่แล้วก็ ชีวิตของเราก็จะก้าวไป ในทางที่ดีแล้วก็อยากให้สู้คำว่าสู้แล้วก็อดทนเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ หลายๆคนที่ อยากเป็นนักร้อง หรือว่าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเอิ้นขวัญเชื่อว่าเป็นได้ถ้าเรามีกำลังใจที่ดีจากพ่อแม่แล้วก็ กำลังใจจากตัวเจ้าของนำค่ะอย่าคิดว่าเราจะต้องจนอย่างนี้
อืมอืม
ตลอดไป ถ้าเราสู้เราต้องออกจากจุดที่มันเราคิดว่าเราน้อยใจตรงนั้นมาได้แน่ๆก็อยากให้สู้ <laughs> สู้ๆ
โอ้เยี่ยมมากนะครับผมก็ ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับผมทั้งคุณแม่คำแพงนะครับแล้วก็น้องเอิ้นขวัญนะที่ในวันนี้เนี่ยได้มามอบความรักที่แสนสวยงามนะครับผมระหว่างแม่ลูกนะครับผมให้พวกเราเนี่ยได้รับทราบนะครับว่าพวกเขาทั้งสองคนนะครับมีความรักกันแบบ เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะมาแยกจากกันได้เลยตลอดทั้งชีวิตอยากให้น้องเอิ้นเนี่ยเป็นตัวแทนของทุกคนละกันนะครับกอดแล้วก็ บอกรักแม่สักนิดนึง
ก็
นะ
ได้ <laughs> ได้ค่ะ แต่ก็ มันไม่รู้อ่ะพูด ไม่ค่อยเก่งแต่ว่า เป็นสไตล์แล้วกันแต่ร้องเพลงให้ฟัง
มา
เพลงที่เคยทำวิดีโอให้แม่สักคำหนึ่งแล้วกันเนาะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ร้องได้ไหมร้องได้ก็ร้องด้วยกัน <laughs> มีผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ทนมาจนถึงวันนี้
ลองโลด
เป็นผู้หญิงคนที่รักฉันหมดใจ แม้ต้องเจอเรื่องดี หรือว่ามีเรื่องร้าย เธอยังอยู่ข้างๆกาย โอบกอดโอบกอดโอบกอดฉันไว้ เรื่อยมา โอเคแค่นั้นแหละ
อืมเนาะ อืม แม่ก็ฮักอีหลาคือกัน
นี่ก็เป็นเรื่องราวความรักความผูกพันของนักร้องสาวยอดกตัญญูที่ชื่อเอิ้นขวัญวรัญญากับหลากหลายเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน กับอีกหนึ่งความรักของแม่ลูกคู่นี้ที่ดูแล้วอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะส่วนตอนนี้
วันนี้ขอบคุณนะครับกับสถานที่ดีๆของเราด้วยนะครับกับ Beyond Spa and Beauty นะครับและก็รวมไปถึงนะครับขอบคุณกับผู้สนับสนุนใจดีของพวกเราด้วยนะครับผมกับ All New Vios Have It All จะข้าวหรือข้าวโพดก็ต้องการปุ๋ยตรากระต่ายเจียไตรับประกันคุณภาพนะครับรวมไปถึง GMMZ ครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียมโทร 028418888 นะครับผม ขอบคุณคุณแม่คำแพงมากนะครับขอบคุณน้องขวัญด้วยนะสู้ๆต่อไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกชายหนึ่งคนนะแม่นะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แบงค์ค่ะ
ผมอึ้งเลยนะ คือคุณแม่ ไม่สบาย คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
จ้ะ จ้ะ
ก็คือตอนนี้ได้ทำการรักษาแล้ว โดยการวิธีการคือ
ผ่า
ผ่าตัด
ผ่าตัดออกไป
ครับผมแล้วก็คีโมครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็ได้มีเซอร์ไพรส์อย่างที่ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับที่จะ ให้พี่ต้นได้ดูได้เห็น ซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่าไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน
เรื่องรอคนดัง รอคุณอยู่แฟนทีวี